Community Day ฮะ
อ้าว ไม่ได้มานานไม่ได้มานาน
ไม่ได้ เออไม่ได้มานานอ่ะเขานับหนึ่งสองสามเราค่อยพูดนะเออ
Community
เย้ มันไวจังขอบคุณครับ เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะฮะสำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe กดกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผม Community Day นะฮะเออตอนนี้สี่โมงครึ่ง <laughs> เพิ่งได้อัดนะครับนั่งขี้เกียจอยู่ทั้งเดือนนะเออทั้งวันเพิ่งจะมีเวลาจริงๆนะนั่งจับไปชิวๆนะครับพอดีผมทำ quest นี้อยู่นะทุกคน สี่ร้อยแปดสิบ night นะครับตอนนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเองนะครับผมจริงๆวันนี้อยากจะให้เสร็จแต่ไม่เสร็จว่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอ้าว quest เสร็จแล้วไม่ต้องเดินแล้วดิ ทุกคนตอนแรกผมว่าจะไปเดินอ่ะแต่ไม่ไปแล้ว quest มันเสร็จพอดีอ่ะ <laughs> แล้วเสียงดังอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวจับยี่สิบตัวก่อนนะครับทุกคนนะอย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากันอย่าว่ากันขออนุญาตไปนั่งแล้วก็ถ่ายแล้วไม่เดินแล้วตอนแรกว่าจะเดิน <laughs> มาทุกคนนะจับอีกยี่สิบตัวนะครับผม quest เราจะเสร็จกันนะฮะสองแปดห้าคือตัวร้อยนะครับเรามีแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวจับยี่สิบตัวก่อนนะฮะขอจับแบบไวๆคลิปนี้คือแบบสั้นมากไม่ถึงแปดนาทีแน่นอนนะเออห้านาทีถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมใช้โกพัทจับด้วยนะทุกคนแล้วก็เน้นไวใช้นี่เยอะมากนะครับน่าจะสิบห้าตัวแล้วผมว่าผมต้องแข่งกับรุดนะฮะวันนี้เออ
สิบเก้าแล้ว
สิบเก้าแล้วเหรอ ผมยังไม่ได้ใช้นี่โชว์คลิปเลยนะฮะเออแต่ว่าก็ได้มาเยอะแล้วนะครับมืดแล้วเนี่ยจากบ่ายสองสว่างสว่างนะฮะ <laughs> ไม่เล่นเล่นตอนมืด ใช้นี่ดิ สามหกเก้าสิบสองเฮ้ยไม่ขึ้นมาเลยว่ะสิบสี่ตัวโคตรแย่ แต่ quest ตรงนี้แย่มากเลยอ่ะไม่มี quest ดีๆเลยทุกคนไม่มี quest พื้นหลังแถวนี้เลยครับน้อยมากได้มาหนึ่งตัว ไม่เจอ quest ไอ้ปาร์ตี้เลยอ่ะเจออันเดียวกับตีบอสอันหนึ่งครับตรงเนี้ยนะครับ
quest เหตุไม่มีเลย
quest เหตุไม่มีเลย
ใช่
รุดไปหมุนมาเยอะด้วยใช่ไหม
หมุนทุกเสาเลย
เออผมยังไม่ได้ไปเดินไหนเลยทุกคนพอดีนั่งโง่อยู่เนี่ยแจกเข็มกลัดเออรอบนี้เข็มกลัดเราสวยจัด beauty blogger ไปดินะฮะนี่นะผมเข็มกลัดสวยๆนะฮะเออเออปกติเขาจะบังอย่างนี้ป่ะ <laughs> บังอย่างนี้คืออะไรแสบตา <laughs> โยนไหนโยนไหนเอาโยนไหนทำ quest โยนไหนทำ quest โยนไหนจับไหนสิครับ ขอ shiny โชว์หน่อยดิขอ shiny โชว์หน่อยมาจ่ายไม่นี่ อุ้ย shiny
ออกคลิปปะ
ออกคลิปแล้วปิดคลิปได้นะฮะ
ถ้าเดือนหน้านี่มันจะไม่มี trinket หรอ หรือไง
ไม่รู้
ทำไมมัน ให้เป็นอันนี้อ่ะเพราะไข่ infinity อ่ะ
มันทำรูป มันทำรูปแย่ๆผมเข้าใจเลยนะผมไม่รู้จริงๆแบบมัน
ถ้ามันเป็นที่พักไข่ infinity เซ็งเลยนะ
เออมันคือเอาออกไปเลยปะไหนดูซิตัวใหญ่สุดของผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แหลงสองวะ ใกล้แล้วทุกคนอีกสองตัวฮะ มาแล้วรางวัลครบแล้วนี่หว่ามาจ่าย มอนเต็มเหรอเอ้า ไม่เต็มนี่เนี่ยเกมมันค้างแปลกๆอ่ะค้างกันปะ
อืมค้างนะ
ไม่ใช่ network นะทุกคนเพราะว่าเป็นกันทุกคนเลยฮะเนี่ยพอรับ quest ปุ๊บนะค้างตรงนี้นะครับเป็นหลายรอบแล้วครับตรงเนี้ยผมรีเกมไปหลายครั้งแล้วดูดิมันปัดไปนู่นไปนี่ได้นะ แต่รับรางวัลต่อไม่ได้เพราะมันค้าง quest ครับทุกคน
กดปิดแล้วเปิดเข้าใหม่
ต้องรอนานเลยแหละหลายวิ
กดปิดแล้วเข้าใหม่ได้อยู่
ปิดแล้วก็มากด quest โคตรทุเรศ เฮ้ย Rookidee โอ้สองแปดสอง
อุ้ย
อีกนิดเดียวเก้าแปดขาดบนชัวร์ ทำไมไม่ร้อย shiny ไปเลยวะ อันนี้ shiny แล้วเนี่ยหวายขาดโคตรเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวมันสองแปดห้าป่ะเนี่ยรุด
แปดห้า
มันขาดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เอ้าข้างค่าข้างล่างมันน้อยไงพี่
จริงเหรอ
ค่าข้างล่างมัน
ไม่มีค่า
มันเวทน้อยสุด
<laughs> มันไม่มีค่า มาใช่อุ้ยสองตัวติดอ่ะสองเจ็ดแปด shiny เฮ้ยพื้นหลัง shiny ว่ะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมี Mega อีกตัวหนึ่งไม่ประกาศผมเดาว่าเป็นไคริวพูดไปเลยนี่พูดไว้พูดไว้จะได้แบบมี footprint digital footprint
ปื้อไม่ใช่
แฝดที่มีซาฟารีอะเหรอ
ใช่ซื้อบัตรอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
บัตรตีบอส
บัตรตีบอสไปด้วยวันละสิบสองใบนะครับได้คุ้มแล้วเห็นปะไม่ใช่ไอ้บัตรตีบอสสิบสองใบเก้าสิบเก้าปะเออตัวกิจกรรมวัน City Safari นะทุกคนคืองี้ครับทุกคนทำไมผมเองถึงมั่นใจ <laughs> มั่นหน้าเฉย
มันน่า
มั่นใจในการจะเดาว่ามันจะเป็นเมกาไคริวคืองี้ครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง Mega ทุกคนสังเกตไหม Mega เต็มไปหมดเลย Mega จะกลับมา Mega นู่น Mega นี่ Mega นั่นนะฮะโปเกมอนจะมี Event ในไทยนะครับคือเอ่อ Mega Festival นะครับที่จัดตรงกับวันที่เราไปเล่น City Safari Bangkok นะครับที่เราตรงกันเลยเนาะผมก็จะพาไปด้วยนะฮะเออย้ำนิดนึง City Safari Bangkok นะครับใครจะซื้อบัตรรีบซื้อนะครับรีบซื้อนะครับนะดูดูปากผมนะครับรีบซื้อนะครับ <laughs> นะพูดได้แค่นี้นะครับผมเออรีบรีบซื้อนะฮะเออนะครับผมนะจะได้มาเล่นด้วยกันนะผมแนะนำสองวันเนาะแต่ใครไม่สะดวกจริงก็แล้วแต่เลือกเอานะฮะว่าจะเล่นวันไหนนะฮะผมจะพาไปเดินถ้ามากับผมนะครับก็จะพาไปเดินหนึ่งวันเนี่ยก็คือจะประมาณครึ่งนึงแล้วก็พาไปงาน fest นะฮะวันเสาร์เนาะนะครับแล้วก็วันอาทิตย์อีกครึ่งนึงนะครับผมแล้วก็แยกย้ายกันตามสะดวกนะเผื่อใครจะต้องกลับต่างจังหวัดจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะผมก็คงไปแทรกตัวอยู่ที่งาน fest อีกเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้นะก็จะพาเล่นครบทุก route นะฮะแต่ว่าเป็นสองวันเนาะวันเดียวผมพาไม่ครบแน่นอนนะแจ้งไว้ประมาณนี้นะครับทำไมผมถึงมั่นใจว่าเป็นเมกาไคริวนะฮะตอนนี้เมกาไคริวปล่อยไปทุกแพลตฟอร์มเลยฮะแอนิเมะก็มาตัวของ ซี เอ ตัวของการ์ดนะครับผมการ์ดก็เพิ่งปล่อยตัวเมกาไคริวมาเหมือนกันนะเป็นกล่องต่อไปมั้งนะฮะก็คือแบบตอนนี้เมกาไคริวมันคือโคตร top tier ในการโปรโมทเกมนะฮะแล้วมันจะแปลกไหมถ้าเมกาไคริวจะมาเป็นเมกาตัวแรกที่เป็น gen ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะนะครับผมว่าไม่แปลกนะครับดังนั้นผมเลยเดาว่าวันที่ยี่สิบแปดเมกาไคริวมาแน่นอนครับผมเออนะอันนี้เดาแบบทฤษฎีส่วนตัวล้วนๆนะฮะแต่คิดว่าใช่แหละเออมันถึงแม้ว่าเห็นบอกว่ามีเป็นไออูฐเป็นไอฉลามใช่ไหมเมตากอสใช่ไหมครับผมคิดว่าเมตากอสอ่ะไม่มาเดือนหน้าผมคิดว่าไม่ใช่ผมคิดว่าเมตากอสอาจจะมา end of the season <laughs> ประจำนะฮะมีอีวุยด้วยใช่ป่ะเอออีวุยกิกันตาแม็กอันนั้นก็มาเดือนสุดท้ายแหละทุกคนคอยดูนะฮะเหมือนไคลิกี้เลยเปิดมาวันแรกมาไหนวันสุดท้ายของเดือนเลยมั้งตอนนั้นนะครับโอ้โหมาอย่างนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะฮะเออเปิดตัวถ้าอลังการมาโคตรช้าเลยผมมองว่าอีวุยก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าไม่ใช่เมทากอสเมทากอสน่าจะขยบไปก่อนเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเป็น timing ที่เหมาะสมมากที่เขาจะโปรโมทเมกาไคริวผมคิดว่าเหมาะสมมากๆเนาะก็จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนที่เล่นภาคโกเนี่ยอยากจะไปเล่นภาคหลักด้วยนะครับมันเป็นช่วงที่ collab ที่ดีมากนะผมคิดว่านั่นแหละอันนี้มันจะอารมณ์เหมือนตอนหมาดาบกับหมาโล่มานะตอนนั้น Sword and Shield เข้าเกมผมจำได้นะครับแล้วมันก็ปล่อยหมาดาบหมาโล่มาให้ตีเลยนะฮะร่างแบบยังไม่มีดาบไม่มีโล่เนาะก็คือแบบปล่อยมาไวมากปล่อยมาแทบจะเป็น day แบบแรกๆของเกมภาค Sword and Shield ออกเลยนะครับเออตอนแรกก็นึกว่าจะทำการตลาดนี้กับ Scarlet Violet แต่ก็ไม่ทำเนาะเขาเลือกที่จะปล่อยผ่านไปนะฮะ <laughs> อันนี้คือเดาล้วนๆนะครับเออถูกผิดก็ไม่เกี่ยวนะฮะเออแค่เดากันพอสนุกสนุกเออพอคาดการณ์ขำๆนะฮะเออนะเหลือสิบนาทีแล้ว transfer สิบตัว evo สองตัว power up สิบครั้งโอเค power up สิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ trade มานะทุกคนนี่คอสมาร้อยนะเออคนที่ trade ให้มาก็นั่งอยู่ตรงข้ามเนี่ยนะฮะ <laughs> โอเคเปิดกดพัดแล้ว transfer สิบโปเกมอนนี่ครับเวลา transfer ผมผมจะตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับทุกคนศูนย์ดาวหนึ่งดาวสองดาวนะครับเนื่องจากผมเป็นคนที่ไม่ พี วี พี นะฮะก็ไม่มีปัญหาในการ transfer เนาะโอเค evo สองตัวนะครับขอ evo Shiny ตอนนี้เราไม่ต้องรีบ evo เพื่อรับท่าแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าท่านี้จะ evo ได้อีกประมาณห้าวันหรือเปล่านะครับตาม Event ซ้ายมือเมื่อกี้นะครับที่จับมอนวันละตัวนะครับเขายืดระยะเวลาได้ท่าไปเป็นระยะเวลาเท่านั้นเนาะเพราะว่า Event แรกถ้าจำไม่ผิด ใช่ที่คนด่า <laughs> จำไม่ได้ว่าตัวอะไรแต่คนด่าแล้วว่าก็เขาไปได้มอนดีๆหลัง Event อะแล้ว Event ก็ยังไม่จบอะ Event มันยังมัน continue อยู่แบบวันละตัวใช่ป่ะมันควรที่จะได้บ้างนะครับ นี่นะทุกคนครับรางวัลจาก quest นะครับ Armor Guard นะครับ โควไนโควีไนสักอย่างเออมันเท่อยู่นะเป็นตัวที่ผมเอาไปเล่นด้วยนะครับในภาคหลักเออตอน Sword Shield ผมจำได้ตัวนี้แม่งโคตรเท่ นกป่าแรกซะด้วยนะคือผมก็อินอยู่แล้วไงนกป่าแรกแล้วมันยิ่งเท่ก็ไปแบบเอาเลยนะฮะเออ earn heart with your buddy send gift with sticker นะครับผมมี quest send gift พอดีนะครับขอบคุณมากที่รับของขวัญกันนะเออใครเป็นเพื่อนผมอยู่ช่วงนี้รบกวนช่วยเปิดของขวัญหน่อยนะครับ <laughs> รบกวนด้วยนะครับเออ thank you ที่เปิดของขวัญของผมพี่ท็อปนี่เดี๋ยวเราจะต้องไป trade กันที่งานเออต้องกดไปก่อนนะฮะ add สติกเกอร์ด้วยนะครับ thank you เดี๋ยวส่งได้สองคน
เต็มแล้วเหรอ
<laughs> เขาไม่เปิดของขวัญผมกันอะมาโวอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนจัดไปนะฮะโวเลยนะครับนี่แน่ ได้ท่าอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเหล็กปะอ่ะเมื่อกี้ไม่มีท่าพิเศษของตัวเองนะครับทุกคนไม่น่าเป็นท่าอะไรแปลกๆได้ท่าอะไรปะ Air Cutter เหรอท่าพิเศษ
เออ Iron Horn น่ะดีเหมือนกัน
ท่าดีใช่ไหม ก็ควรต้องเปิดอีกท่าไง Earn Heart with your buddy นี่ก็แค่ถ่ายรูปอะไรก็เสร็จแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นที่หลังได้นะครับแล้วก็ send gift นี่คือเพื่อนผมเมย์รับของขวัญยังวันนี้เราแค่ตีบอสมันก็ขึ้นสีฟ้าแล้วรับยังลองดูดิอะไรก็ได้แค่ทำ activity ร่วมกัน
เว้ยแล้วถ้าเขาประกาศอันนั้นคือจะไม่ได้ของรางวัลเหรอพี่
ใช่
จริงวะเนี่ย
ก็หมวกเกียร์ดอสก็คือหนึ่งในนั้นต้องเอาหมวกเกียร์ดอสไปขิงดิวะ
เวลเท่าไหร่โอเคละดอท
สี่สิบตอนนั้น
แล้วตอนเนี้ย
ไม่มีไงถ้าไม่ทันสี่สิบขึ้นห้าสิบตอนนั้นก็คือหายไปเลย
ก็คือผมก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยผมเล่น
ไม่ได้ดิหมวกเกียร์ดอสไม่ได้อยู่แล้ว ผมใส่เลยดีกว่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว
ได้มาผมก็ไม่ใส่ดีผมใส่ใส่ชุดเดิม
เฮ้ย
ชุด original gen สามที่ผมชอบที่สุด
นี่หมวกกิราดอสใส่แล้วโชว์อวดเข้าไปผมจะต้องเลเวลห้าสิบให้ทันนะทุกคนตอนนี้ผมเหลือ quest ส่งของขวัญให้เพื่อนอีกสองร้อยอันนะครับมีเวลาอีกไม่เยอะแล้วครับทุกคนมันวันที่สิบห้าตุลานะครับผมใครที่เลเวลไม่ทันห้าสิบจะไม่ได้ของนะครับผมจะต้องทำให้ทันนะตอนนี้เหลือ trade อีก lucky ยี่สิบหกตัวคิดว่าทันอยู่อันนี้น่าจะประมาณสี่วันเพื่อนเนี่ยน่าจะทันกันพอดีนะครับอันต่อไปอ่ะมันโยน Excellent เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวผมอยากทำให้เสร็จอันเนี้ยภายในคอมเดย์คอมเดย์หน้านะครับ shiny วันนี้เอ่อต้องโว shiny ปิดคลิปเป็นธรรมเนียม มาปิดคลิปกัน shiny วันนี้ได้แค่สิบสี่ สิบห้า สิบหกตัวนะครับผมเนาะเออนะได้เท่านั้นก็จริงๆก็เยอะแล้วแหละนะแต่ก็ก็ก็เยอะแหละ <laughs> เออแล้วก็มี shiny ถึงเก้าสิบสามใช่ไหมเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละเออนะครับ สีร่างแรกสวยกว่าแต่ก็โอเคมันใส่เกราะไงเออ armor กาใช่ป่ะเนี่ยมันเป็นนกสีครีมใส่เกราะเออ โชว์ด้วยตัวดีๆจบคลิปไปคลิปนี้ไม่ยาวแน่นอนนะสั้นๆนะครับผมตอนจะถ่ายก็มัวแต่นู่นนี่นั่นนะเออไม่ได้ถ่ายทีนะแต่ถ่ายก็หมดเวลาแล้วแล้วก็วุ่นวายไปหมดนะยังไงก็พรุ่งนี้มาตีเกียร์ดอสนะคลิปนี้ลงไม่ทันแน่นอนนะก็มีโอกาสมาเล่นด้วยกันนะก็มทรังสิตนะเรียนเชิญนะครับผมนะอยู่ใต้อาคารเนี่ยใกล้ๆบลหนึ่งนะเออหลังโดมบริหารนะครับผมตรงนี้ก็มีเสาเยอะเลยนะตามคลิปที่เห็นเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องเรานะใครมาดูอย่าลืมกดถูกใจ subscribe นะครับผมนะใจดีก็ support กันได้แล้วผมนะหรือจะ donate เป็นรายรอบก็กดกันมาได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปด้วยนะขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับไปแล้ววันนี้สวัสดี